ครับ สวัสดีครับ ผม หนุ่มเนรัญศรีสันนะครับ หรือว่าเคลิน อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมไป โชว์ที่ประเทศ Russia นะครับ ที่เมืองยาคุเทีย
สวัสดีครับ ตอนนี้
เราก็มาถึง
เรามาถึงเมืองโนโวซิบิส
เมืองโนโวซิบิกนะครับ
จากกรุงเทพใช้เวลาบิน 7 ชั่วโมงกว่าๆ ครับตอนนี้เรากำลังจะต้องต่อเครื่องไปที่เมืองยาคุส
ผมอยู่ตรง ขวามือฮะ
Republic of Sakha Russia นะครับ เป็นรัฐอีกรัฐหนึ่งของ Russia ก็อยู่ไปทางไซบีเรียได้ข่าวว่า
เดี๋ยวเราต้องต่อเครื่องไปอีกนะฮะ
ลบ 30 องศาครับ ตอนนี้เรายังพอทนได้ในชุดนี้
-30 องศา
นะครับ นี่คือ 6 องศาครับ ตอนนี้ที่โนโวซิบิสโอเคครับ เจอกันที่ สาขาครับสาขา Republic of Russia ครับ โอเค
ครับ
Touch again
อันนี้ก็อยู่ที่เมืองโนโมซิบิก
จะบ่าย 2
ก็รอเวลาที่จะเดินทางไป
ครับตอนนี้เกือบบ่าย 2ที่นี่จะ
สาขา
เร็วกว่าบ้านเรา
ยาคุเทีย
จะช้ากว่าบ้านเรา2 ชั่วโมง
ไม่หนาวครับ จิบจิบครับ จิบจิบไม่หนาวเลย
นี่หนาว นี่ก็ อยู่ที่เมืองยาคุเทียแล้วครับมาถึงแล้ว นี่เป็นบรรยากาศในงานที่เป็นการละเล่นของประเทศเขานะครับ มีชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่ง คนพื้นเมืองเขาจะหน้าตาเหมือนคนจีน นี่ก็เป็นนักร้องของประเทศเขานะครับ นักร้องยาคุเทีย ลองมาฟังดู เหมือนเขมรบ้านเราเลยนะ หน้าตาคนพื้นเมืองเขาจะหน้าตาแบบ เหมือนคนเอเชียบ้านเราเลย น่าจะออกจีนๆไม่ก็ญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นการละเล่นพื้นเมืองของเขาฮะ จะคล้ายๆพวกมองโกเลียนะฮะแถวแถวนู้น ตอนนี้ก็เป็นงานเปิดตัว มวย เดี๋ยวจะมีผมมาโชว์ แต่ผมไม่ได้ถ่ายแต่ผมไปโชว์อีกที่ โรงเรียน โชว์ที่โรงเรียนที่บ้านเขาเขาเชิญตัวให้ไปโชว์ เหมือนพวกมองโกเลียอย่างนี้ นี่ครับผม ก็โชว์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมวยไทย การรำ แม่ไม้9ชนิด ก็จะมีพวกปักษาแหวกหลัง ชวาสักหอกอะไรอย่างนี้ คนเขาจะ ไม่เคยเห็น เมื่อกี้ก็ตีเข่า เขาโขกไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่อยู่ในโรงเรียนนะครับ
Неран Срисун. Сейчас покажем второй раздел. И в главной роли будет играть Неран Срисун. А 5 декабря в Бангкоке стартует «Онбак 3» фильм в Таиланде.
มันจะอยู่ในโรงเรียน ก็จะมีฮีตเตอร์ฮะทำให้ ในห้องอุ่น แต่ข้างนอกติดลบ30องศา ข้างนอกหิมะเต็มเลย ออกไปตัวเปล่าอย่างเงี้ย แข็งตาย จันยินจันทา
Неран Срисун, Таиланд. Окей, Неран Срисун.
ก็จบการแสดง
Мастер Деча, Таиланд.
ออกไปคนขอถ่ายรูปเต็มเลย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ หน้าโรงแรม
นี่ก็คือ เมือง Yakutsk นะครับที่ผมเดินทางมา หิมะตกมาก นี่ครับ ก็
ควันออกปากเลย ควันเพราะความหนาวครับ
นี่เพื่อนผม
ติดลบ30องศา
Кэлбэт, кэлбэт. 5 чааска биирдэ кэллэ.
หายใจออกมาเป็น
Хоско олоробут.
ควันเลย
Төһөнөн тиийэн бу киһиттэн туохтаахпын
หายใจออกมาเป็นควัน บางครั้งก็ไอครับเพราะ ว่า
показательнайдаахпын бииргэ.
มันเย็นจัดแล้วเราหายใจเข้าไปมันทำให้รู้สึก ระคายคอต้องไอออกมา
Аа, оччо хоско кэтэһэбиттэр. Эбэ. Аа, эбэ.
นี่เพื่อนผมเอง อันนี้ก็ไปเล่นสเก็ตหิมะกัน ก็สนุกสนาน
Action
ขว้างหิมะเล่น
เย้ เอาใส่นู่นใส่นู่นชื่อเอาใส่นู่นใส่นู่น
ไม่เคยเห็นหิมะ